สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ครับนี่ก็ลุงหว่างก็ออกมาปลูก ต้นไม้ของลุงหว่างนะครับ เอฟ ซี ก็จะมาปลูกต้น เงาะนะครับ ต้นเงาะแล้วก็ต้น มะกอกน้ำนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับก็ลุงหว่างซื้อมาที่ตลาดนะครับ ก็ซื้อ มะกอกน้ำนะครับสองต้นนะครับ ต้นเงาะหนึ่งต้นนะครับ เอฟ ซี ก็จะซื้อทีละน้อยนะครับ เอฟ ซี ถ้าได้เข้าตลาดนะครับ ก็จะ ซื้อ ต้นไม้มาทีละอันสอง ทีละอย่างสองอย่างนะครับ ครับนี่ก็ลุงหว่างก็จะปลูกก่อนนะครับ เอฟ ซี เจ้าตัวน้อยนั่นก็ <laughs> นู่นนะครับนอน กิ้งอยู่นะครับ เอฟ ซี มาเฝ้าลุงหว่างตลอดเลยนะครับ เอฟ ซี ลุงหว่างมานาทีใดนะครับ ก็ได้กิน เอ่อน้อยๆหนึ่งนะ <laughs> วันนี้ก็ ออกมาปลูก ต้นไม้นะครับ แล้วก็ ชมสวนด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา เอฟ ซี ไปชมสวน ของลุงหว่างตรงโน้นนะครับ เอฟ ซี ก็น้องให้น้องชายทำนะครับ เพราะว่ามัน กลัวมันจะรกนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าลุงหว่าง ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำนะครับ เดี๋ยวลุงหว่าง ขุดหลุมปลูกต้นไม้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ต้นมะกอกของลุงหว่างก่อน จากตัวน้อยนี่ก็มาอีก <laughs> นี่ มาอีกแล้ว ก็กินข้าวไม่อิ่มนะครับ เอฟ ซี มันก็มา หาแต่ลุงหว่างนี่นะ เอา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 ทำอะไรทำอะไร เดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้ยอย่ากวนลุงหว่าง อืม เดี๋ยวขุดหลุมก่อนนะครับ เอฟ ซี นี่ก็จะปลูกอ่า ตรงที่มันร่มๆนะครับ เอฟ ซี เพราะว่ามัน มันแดด มันแดดร้อนกลัวมันตาย เราก็จะปลูก เดี๋ยวก็จะไปเอาปุ๋ยขี้วัว ขี้วัวขี้ควายนะครับ มา รองพื้นก่อน มันจะได้โตเร็วๆ ครับเดี๋ยวลุงอาก็จะไปเอา ปุ๋ยขี้งัวก่อนนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงวางก็จะปลูกแล้วนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงวาง ปลูกก่อนนะครับ เอฟ ซี ปลูกมะกอกมะกอกนะครับ ก็จะ ตัดก้นมันก่อนนะครับ ก็มะกอกน้ำนะครับ กอกน้ำ ก็จะปลูก ก็ถมนะครับ เอฟ ซี นี่เราก็ถมก่อน น้ำลดก่อน เดี๋ยวน้ำใส่ก่อน ใส่ให้เต็มหลุมก่อนนะครับ เนี่ย เราก็ถม เราเอาดินลงถมก่อน ก็เราไว้เอาไว้ เมี่ยง ถ้าเรามีแล้วมันก็ไม่ได้หา ยากนะครับอยากจะกินก็กิน อ่ะลุงหว่างปลูกเรียบร้อยครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้มะกอกน้ำนะครับ เอฟ ซี มะกอกน้ำลุงหว่างก็ปลูกไว้ตรงร่มๆนี่แหละครับ เอฟ ซี ใบมันก็หักแล้ว นะครับเพราะว่า มันหน้าแล้งอยู่นะครับ เอฟ ซี ลุงหว่างก็จะปลูกไว้ตรงร่มนี่แหละ ครับนี่ก็มะกอกน้ำนะครับเราปลูกไว้เอาไว้กินส้มกินเมี่ยงนะครับ ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวระหว่างปลูกเสร็จแล้วก็จะพา เอฟ ซี ไปชมสวนฝั่งโน้นก่อนนะครับ เพราะว่านานแล้วระหว่างไม่ได้ไปนะครับ ก็น้องชายเขา จะทำ จะทำนะครับระหว่างให้น้องชายทำ เพราะว่าถ้า ไม่ทำมันก็จะรกนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวระหว่างปลูกอีกก่อนนะครับ เอฟ ซี ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงหว่างก็จะพาไปดูสวนของลุงหว่างตรงโน้น